การตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่กี่ครั้งที่เราทำไม่ได้ สิ่งที่บางทีเราทำไม่ได้เนี่ย ในเป้าหมายอย่างอื่นนะไม่ใช่การเก็บเงิน มันอาจจะเป็นเรื่องของการที่เราตั้งเป้า เราไม่ได้ระบุว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนทำให้เวลาที่เราจะทำให้มันเกิดขึ้นจริง มันเกิดขึ้นยาก อย่างเช่น การที่เราแบบจะเดินทาง เหมือนกรุงเทพไปพัทยา ฉันอยากไปพัทยา การไปพัทยามีวิธีการใดบ้างนะคะ กับอีกอย่าง ฉันอยากไปพัทยาโดยการนั่งเรือ นี่ก็เป็นวิธีที่อีกอย่างหนึ่งละ การที่เราจะไปถึงหรือการคิดวิธีที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ย หรือการปฏิบัติให้มันไปถึงตรงนั้นน่ะ มันก็ต่างกันแล้ว ดังนั้นนะคะ เราต้องคิดระบุให้ชัดเลยว่าเป้าหมายของเราเนี่ย เราจะไปตรงไหน เราจะทำเพื่ออะไรไปถึงตรงไหน และตอนนี้ฉันอยู่ตรงไหน <coughs> เพื่อที่จะหาวิธีและขั้นตอนไปให้ถึงเป้าหมายโดยที่เราสามารถทำได้ ไม่ใช่ตั้งเป้าหมายอย่างเดียว การมีเป้าหมายดี แต่เรามีข้อจำกัดอะไรบ้าง และคิดวิธีไปถึงมันได้ นั่นคือเป้าหมายที่เป็นไปได้จริง ดังนั้นการวางเป้าหมายสำคัญมากนะคะ และการกำหนดด้วยว่าเราอยู่ตรงไหน อยู่จุดไหนของเป้าหมายเรา อันนั้นก็สำคัญมากๆเช่นกัน หวังว่าทุกคนจะทำได้นะคะ